พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 สาธุเจ้าค่ะ เรื่องความรู้เห็นมันอยู่รู้ทุกวัน ตั้งสติมองตัวฉันนั้นสันดาน เรามองเห็นให้ชำนาญการแก้ไข เพราะปรับเปลี่ยนเรียนความรู้ผู้มีชัย เอาชนะถึงเส้นชัยในตัวเรา ใช้ศีลธรรมเป็นเครื่องนำทำชีวิต ต้องลิขิตเรื่องศีลธรรมนำมาสอน มีความรู้ต้องมีอยู่รู้ทุกตอน อุทาหรณ์เรื่องสอนใจในตัวเรา ทางเห็นศีลมันผ่องใสในใจรู้ ทางพระธรรมท่านมีอยู่ให้รู้ไว้ มันตัดบาป มันตัดเวรทั้งเข็ญใจ รู้ภายในจิตใจเราเอามาปลง ความรู้สูงด้วยศักดิ์ศรีเรื่องมีศีล พระคุณเจ้าเป็นอาจิณถิ่นแดนธรรม จิตใจในเราต้องรู้ผู้ละวาง เห็นเป็นกลางเรื่องความรู้ผู้ถือไว้ ทางจิตใจเห็นครอบคลุมสุขุมพอ มีใจต่อพอให้เห็นเป็นทักษะ ผู้ชนะต้องระวางทางตัวตน เรื่องทิฏฐิต้องวางลงให้ตรงกลาง เห็นความว่างเรื่องทางรู้ผู้เข้าใจ เห็นทางในจิตใจเราเอาหมกมุ่น มาเป็นทุนให้วุ่นวายในใจเรา พระธรรมคำคมวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ